อันยอง ตอนนี้เราอยู่ที่ดอนเมืองนะคะ กำลังรอเครื่องจะไปเชียงใหม่ นี่ ก็วันนี้จะไปแบบ one day trip นะคะ แล้วก็ไปคนเดียว จะลุ้นจะอะไรยังไง เดี๋ยวติดตามชมเลยครับ อุ๊ย ตอนนี้เรามาถึงวัดพระธาตุดอยคำแล้วนะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องวัดพระธาตุดอยคำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็คือเสียงดังมาก ก็ไม่ได้ค่อยได้ยินเท่าไหร่ สรุปแล้วว่าวัดพระธาตุดอยคำอะวิธีการไปของเราแบบไปคนเดียวของเราก็คือเราอะกดแอปแบบแอปโมอะไป เออแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ พระธาตุดอยคำจะมีแบบหลวงพ่อทันใจอยู่ที่เขาจะเอาไว้แบบขอแบบของานขอหวย เห็นพี่เขาบอกว่าแบบเกี่ยวกับขอแบบเรื่องที่ดินก็ได้อะไรอย่างงี้นะคะ ถ้าสมมติว่าแบบคนที่สำเร็จแล้วเขาก็จะไปถวายแบบดอกมะลิอะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะคะ ส่วนวิวข้างบนน่ะก็คือสวยมากแก ขนาดเราไปแบบเดือนกุมภาใช่เปล่า จริงๆมันแบบหมดหมดหน้าหนาวไปแล้วอะ แต่ว่ายังแบบมีแบบลมเย็นๆอยู่นะคะ ด้วยความที่มันขึ้นดอยไปด้วยนิดหนึ่งด้วยแหละ อืม ส่วนเรื่องค่ารถ ส่วนค่ารถอะ พี่เขาบอกว่าจริงๆอะเหมือนค่ารถอะเขาจะไม่ได้เหมือนบางคนเขาก็จะไม่ได้คิดตามราคาที่กดในแอปอะ เขาก็จะบวกไปอีกแบบ บวกไปอีกเป็นแบบสามร้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่เนี้ยเราเหมือนแบบโชคดีที่เราแบบกดเจอคนนี้แล้วเหมือนเขาไม่คิดเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขาลงมาเขาเหมือนไม่แนะนำให้กดแอปอีกรอบ เพราะว่าด้วยความที่มันไกลจากตัวเมือง เขาก็เลยเหมือนแบบเออรอแล้วก็รอกดแอปตรงนั้นพร้อมเขาอะไรประมาณนี้นะคะ อืมตอนนี้เราอยู่ที่วันนิมมานนะคะ จริงๆเหมือนเป็นแบบที่เที่ยวของของเชียงใหม่เปล่าแบบว่าที่แบบวัยรุ่นมาเที่ยวกันเยอะๆแต่ช่วงเนี้ยเหมือนแบบเขาแบบปิดร้านกันเต็มเลยอะแกมันก็เลยเงียบๆอืม หิวแล้วทุกคน เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน เดี๋ยวไปดูกันว่ากินอะไร ชิง ตอนนี้เราอยู่ที่ต๋องเต็มโต๊ะนะคะ ก็ตอนแรกคิดว่าคนจะเยอะกว่านี้ แต่ด้วยความที่เรามาแบบวันธรรมดาด้วยแหละ แต่ตอนเที่ยงนะ เที่ยงเลย ไม่แบบคนก็คือไม่ได้เยอะมากนะคะ อืม ส่วนราคาอาหารก็ไม่แพง ไม่แพงเลย ราคาอาหารอะมันจะมีราคาประมาณแบบต่ำสุดคือประมาณหกสิบ แพงสุดที่เราเห็นนะ ในราคาอาหารก็คือประมาณแบบร้อยยี่ ร้อยสี่ ร้อยแปด ประมาณนั้น อุ๊ย เสียงอะ ชิม เดี๋ยวมาดูกันว่าอร่อยไหม อันนี้เป็นอาหารที่เราสั่งมานะครับ ก็จะมีลาบคั่วหมูกับปูอ่อง ก็มีผักมาให้กับข้าวสวย ชิง แอบกินไปแล้วจิตหนึ่ง <laughs> หิว โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านพายจริน หรือจรินพายวะ จรินพายนะคะ ก็ร้านเนี้ยมันจะเป็นแบบ signature ที่ว่าแบบเขาจะทำรูปหน้าเราหรือหน้าใครก็ได้ แบบรูปคู่หรืออะไรอย่างเงี้ย ลงไปในแก้วกาแฟเครื่องดื่มที่เราสั่งนะคะ วิธีการสั่งก็คือให้สั่งน้ำแบบน้ำที่แบบเกี่ยวกับมีนมเป็นส่วนประกอบอะ ลาเต้ ช็อกโกแลต อ่า ชานมโกโก้ใดๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็จะให้ป้ายอันนี้มา แล้วก็ให้ add ไลน์ร้าน แล้วก็ส่งรูปที่เราจะลงในแก้วอะ เออ ให้เขาดูประมาณนี้ แล้วเขาก็จะทำให้ แกมันน่ารักมากเลย แกลูกคู่ก็ทำได้ น่ารักมาก ดูสิ ทุกคนเรื่องราวก็คือเราอะลง story ไอ จี ใช่ปะ แล้วก็มีน้องทัก ดี เอ็ม มาบอกว่า พี่มาร้านพายจรินนะต้องกินพาย แล้วต้องกินพายมะพร้าวด้วย ก็เลยไปทักมา เดี๋ยวมาชิมกันว่าอร่อยไหม ใหญ่ปะ อืม ดี ดีมาก ทุกคนสั่งนะ
เดี๋ยวร้านต่อไปเราจะไปร้านชื่อว่าหมู ไง เป็นหมูต้องมาหมู ค่ะ ตอนนี้เรื่องราวก็คือร้านหมูอะเขาปิดร้านแบบปิด เขาเรียกอะไรอะ ให้ take away อะ ให้เอาแบบให้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวอะ ตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไป ซึ่งตอนเรามาถึงก็ประมาณ <laughs> บ่ายสาม บ่ายโมงห้าสิบหก ก็คือนั่งกินในร้านไม่ได้ ก็เลยเดี๋ยวไปร้านอื่นกัน ตอนนี้เรากำลังจะไปร้านไอติมบ้านยาย ไปกับไปกับ เปลี่ยนแผนนิดนึงนะคะ เห็นร้านนี้น่าเข้ามาก สวยมาก ก็เลยแวะเข้ามาก่อน ชื่อร้านอะไรวะ ชื่อร้านว่าโคโคนัทสักอย่าง something เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนะ ทิง อันนี้คือไอติมของเรา มันชื่อไอติมว่า พิกกี้ แกมันดูเป็นหมูปะ เอาหมูมาคุยด้วย ชื่อร้านว่าโคโคโคนัท เออ ก็ผลิตภัณฑ์เกือบทุกอย่างอะเขาก็จะทำมาจากมะพร้าว ก็จะมีแบบน้ำมะพร้าวเป็น signature ประมาณนี้ แต่เราอยากกินไอติม อันนี้ก็เป็นไอติม น่าจะเป็นไอติมแบบกะทิอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวชิมให้ ไอติมกะทิแก ลองเลอะแล้วอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชมคาเฟ่นะคะ เขาก็จะให้ป้ายมาอย่างนี้ แล้วก็เดินผ่านป่ามา ป่าที่เหมือนฝนตกตลอดเวลา เปียกไปหมดเลยแก เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน เดี๋ยวเราก็คือกินข้าวเย็นที่นี่เลย เพราะว่า ไม่ มันใกล้เวลาไหมวะ เพิ่งบ่ายสามครึ่งเองอะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปหลายที่ แล้วเดี๋ยว ขึ้นเครื่อง อืม กินเลยแล้วกัน กินให้มันแล้วแล้ว อันนี้เราสั่งข้าวผัด น้ำพริกมันปูมานะครับ อืม มันฟูฟูฟู ฟูฟู อุ้ยกินว่าแกง ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่แบบ กินแล้วมันฟู แต่เราอิ่ม แล้วคือเราใส่ขายาวมา เปียกไปหมดแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำมอชอ ฟีลดีมากเลย ตอนเย็นน่าจะสวยกว่านี้ แต่เราคือมาห้าโมงนะ แต่แดดยังจ้าอยู่เลย ดีมากเลยแก โอเค ตอนนี้อยู่สนามบิน แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะกลับ หน้าเพลียไม่ไหว เดี๋ยวกลับบ้านไปเราจะรีวิวว่าทุกอย่างเป็นยังไง ค่าใช้จ่ายวันนี้เท่าไหร่ กลับแง้วกลับแง้วบ๊ายบายนะเชียงใหม่